มาเย็บกระดุมด้วยจักรเย็บผ้ากันค่ะ เมย์ใช้ตีนผีตัวนี้นะคะ มันแถมมากับจักรเย็บผ้าอยู่แล้วค่ะ เอาตีนผีเย็บตรงอันนี้ออกไปก่อน เปลี่ยนเป็นตีนผีเย็บกระดุมค่ะ อันนี้เป็นแบบคลิปออนนะคะ เปลี่ยนง่ายมากเลย จากนั้นเอาด้ายล่างขึ้นมาก่อนนะคะ เอาตัวเสื้อหรืออะไรก็ได้แต่ขอไม่เป็นเศษผ้านะ วางตำแหน่งที่เราต้องการติดกระดุมลงไปค่ะ เอาเม็ดกระดุมวาง จากนั้นเราเลือกลายซิกแซกค่ะ ตรงนี้ความยาวนะ เราหมุนไปที่เลข0ค่ะ มันจะได้ไม่เลื่อนไปเดินไปข้างหน้า ส่วนความกว้างนะคะ กะไว้ก่อน แล้วก็มาหมุนวงล้อค่ะ เพื่อดูว่าเข็มอ่ะมันลงพอดีกับรูกระดุมไหม ถ้าไม่พอดีเราก็มาขยับตรงความกว้างตรงนี้นะคะ ให้เข็มมันลงพอดีกับรูกระดุมค่ะ เราใช้มือหมุนหมุนไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเหยียบแป้นเหยียบนะ ใช้มือหมุนค่ะ ถ้ามันยังไม่พอดีขยับให้มันพอดี พอมือหมุนได้แล้ว เราถึงจะใช้เท้าเหยียบที่แป้นเหยียบนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ โอเค เราใช้เท้าเหยียบที่แป้นเหยียบได้แล้วค่ะ อันนี้มันมีสี่รูนะ เมย์ก็ทำให้เสร็จ จบท้ายด้วยลายเส้นตรงนะคะ ย้ำแค่นี้เลยค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้ไม่งงกันนะคะ ลองไปทำตามได้ค่ะ